ไอ้ยะท่าทางก็ดูดีไม่ใช่ตาสีตาสาที่มาจากท้องไร่ท้องนาเสียเมื่อไหร่ เนี่ยหนึ่งเดียวในป้ายรถเมล์เลยนะครับคุณพี่ที่ยืนคีบยืนเขี่ยอยู่เนี่ย กำลังละเมิดสิทธิ์สร้างมลพิษให้กับผู้อื่น อย่างเงี้ยไม่ต้องมาแบ่งปันให้คนที่นั่งรอรถเมล์ป้ายนี้หรอกนะครับไม่รู้หรือไงว่ามันอันตรายรุนรวน อ้าวอ้าวโอ้ซีดซีดเสียเต็มปอดแล้วก็พ่นเสียควันขโมงโฉงเฉง คุณผู้หญิงครับเนี่ยเป็นพื้นที่สาธารณะเขตปลอดบุหรี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันพ่อมหาจำเริญคุณพี่โชเฟอร์ นี่มันรถแท็กซี่สาธารณะที่จะต้องรับส่งผู้โดยสารขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา ถ้าอดไม่ได้หยุดสูบให้เป็นที่เป็นทางจะดีกว่าไหมครับ อ้าวมาดูคันนี้อย่ากระพริบตาคิดว่าคุณพี่คนนี้จะทิ้งก้นบุหรี่ตรงไหนที่แน่ๆเขี่ยบุหรี่ลงถนนอากาศร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวจะเดือดร้อนกันทั้งถนน เห็นไหมทิ้งจนได้มักง่ายสิ้นดีก้นบุหรี่ติดไฟปลิวไปมาอยู่บนถนนอันตรายสุดๆกับรถยนต์ที่ใช้ก๊าซ บวกกับรถติดอากาศร้อนๆแบบนี้ยังมีก้นบุหรี่ติดไฟให้เสียวกันเล่น ยิ่งมักง่ายเท่าไหร่คนอื่นๆก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นอยู่ที่ว่ารถใครจะเจอแจ็คพอต ก็ต้องขอร้องสิงห์อมควันทั้งหลายที่ขับรถไปสูบบุหรี่ไปว่าอย่าทิ้งอย่าโยนก้นบุหรี่ของท่านลงบนพื้นถนนนะครับเพราะมันอันตรายกับผู้อื่นและยังสร้างความสกปรกบนท้องถนนอีกด้วยอย่ามาสร้างมลภาวะและภาระให้กับคนอื่นๆเขาเลยนะครับท่านท่านสิงห์อมควันทั้งหลายเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ หรือที่อีเมล อย่าทำ ดอท ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำ ทีเอ็นเอ็น ยี่สิบสี่
ถ้าคุณ